สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้นะครับ ทางทีมงานเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ จะมารีวิวนะครับ โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง มาร์ค ทรี นะครับ คันนี้เป็นตัวซีเรียลสูงนะครับไฟฟ้าครบนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับภายใน นะครับ เริ่มกันที่ช่วงล่างนะครับ ไปแท็กกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับ โซ่ใบเปลี่ยนมาใหม่นะครับใช้งานยาวๆนะครับ เฟรมดีนะครับ เฟรมสวย ตัวเดินใหม่ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คันนี้ตัวเดินใหม่ทั้งสองข้างนะครับ โซ่ใบสวยนะครับ ดูได้เลย ใช้งานยาวๆครับช่วงล่าง นะครับโซ่ดีนะครับ โซ่เปลี่ยนมาใหม่ใบใหม่นะครับตัวเดินใหม่ ใบแท็กกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับ ที่สับ control มีนะครับคันนี้ ห้องแบตเตอรี่นะครับ แอร์หนาวนะครับ ระบบไฟครบๆนะคันนี้ไฟท้ายติดไฟสวิงวิวับนะครับ อันนี้พาชมบั้นท้าย เดิมๆนะครับ อันนี้ไฟท้ายติดนะครับไฟสวิงวิวับนะครับ ตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ โอเคนะครับ เดี๋ยวชม body กันเต็มๆนะครับ ไปดู serial นะครับ serial สูงนะครับ LP ศูนย์แปดหกหกแปดนะครับ serial แปดพัน นะครับคันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ไฟฟ้าครบ body ฝั่งนี้นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับตัวเดินใหม่ทั้งสองข้าง ปั๊มไฮดรอลิกก็ปั๊มปั๊มใหม่นะครับ แรงจัดครับคันนี้ ปั๊มใหม่นะครับ เอ ดี ห้า เอ ดี หก ต่อครบนะครับ ชมบอดี้ฝั่งนี้ครับชัด ช่วงล่างคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับโซ่ใบใหม่ตัวเดินใหม่นะครับ เฟรมหนานะครับ ใช้งานกันยาวๆครับช่วงล่างคันนี้ ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับช่วงล่าง เดี๋ยวพาไปชมด้านบน นะครับ ไปเริ่มที่เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะครับเครื่องเดิม เครื่องสี่สูบเทอร์โบนะครับเครื่อง ซี วี ดี หนึ่ง นะครับ Isuzu ซี วี ดี หนึ่ง นะครับ มอเตอร์คันเร่งนะครับ speed sensor อยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับเหลืองอ๋อยเครื่องนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรงครบๆนะครับ พาไปดูแพ control มอเตอร์สวิง นะครับแพ ของเดิมนะครับ แห้ง มอเตอร์สวิงนะครับ กระบอกกระบอกไม่มีรั่วนะครับทีนี้ นะครับ บุ้งกี่ห้าฟันนะครับบุ้งกี่ใหญ่ โอ้ไม่มีฉีกนะครับ อักษรญี่ปุ่นอยู่ครบนะครับ ที่บูม ครับ ก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ เปิดราคาไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สาม ห้า เจ็ด นะครับเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ ด้านในเก๋ง นะครับ ไฟสองอันนี้ไฟสวิงนะครับ เต่ากระต่ายเต่ากระต่าย โอเคนะครับ แอร์หนาวนะครับคันนี้ ก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาลองระบบนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับคันนี้ ราคาไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับ โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยสิบ หนึ่ง มาร์คทรี คันนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ